คำบูชากุฏิพระมหากัสสปะ ตั้งนะโมสามจบ Vandāmi bhante etaṃ saṅghavuṭṭhācariyamahākassapatheravatthavasakutiṃ yañhi āgato mahi so pana dhutaṅgadharānaṃ ariyasāvakānaṃ etadaggabhūto nekkhammadhapita atipattano araññavāsī paripuṇṇadhutaṅgaguṇasamannāgato bhagavatā. Dinnasaṅghāṭi cīvaro santuṭṭhidhammattuṭṭho. So pana bhagavatā etadagge ṭhapito etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ dhūtavādānaṃ yadidaṃ mahākassapo ti. Sādhu me bhante, ayaṃ sakkārapūjā pavattatu mayhaṃ sammāpaṭipatti puññapāramiyā bhavatu mayhaṃ lokagatidahammagatimaṅgalasampatti anāgate ca mayhaṃ nibbānamaggaphalaṃ hotu. คำแปล ข้าพเจ้านายพิชิต พิษณุภูมิ ขอวันทากราบไหว้ ซึ่งกุฏิที่จำพรรษาของพระมหากัสสปะ สังฆวุฒาจารย์ ที่ข้าพเจ้าได้มาถึงแล้ว พระมหากัสสปะเถระนั้น เป็นผู้เลิศในหมู่อริยสงฆ์ทั้งหลายทางธุดงควัตร ผู้ตั้งความปรารถนาในเนกขัมมะอย่างแรงกล้า ผู้ถืออยู่ป่าเป็นวัตร ผู้ทรงคุณธุดงควัตรครบถ้วน ผู้ได้รับผ้าสังฆาฏิจากพระผู้มีพระภาคเจ้า และผู้มีความพอเพียงในสันตุฏฐีธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแต่งตั้งท่านไว้ในเอตทัคคะเป็นเลิศทางธุดงค์ ด้วยอานุภาพแห่งการสักการะบูชา สถานที่กุฏิจำพรรษาของพระมหากัสสปะเถระนี้ จงเป็นปัจจัยแก่บุญบารมี แก่มรรคปฏิบัติของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยมงคล ทั้งคดีโลกคดีธรรม ขอให้ข้าพเจ้าจงบรรลุมรรคผล คือพระนิพพาน ในอนาคตกาลด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ